สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เขาคิดอะไรอยู่ จากหัวข้อเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แบบว่าเป็นคนคุยหรืออาจจะแบบก็คบกันแหละ แต่ว่าการกระทำของเขามันดูแบบคลุมเครือดูแบบ เอ๊ยยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น ขอดูพลังงานของคนคนนี้ก่อนนะคะ Nine of Wands นะ Nine of Cups อืม Three of Cups โอ้ คุณเจอคนเจ้าสำราญแล้วนะคะ <laughs> Four of Pentacles อุ้ยเป็นคนรักสนุก เป็นคนเจ้าสำราญ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงปรี๊ด อืม เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง ค่อนข้างที่จะหลงตัวเองด้วยซ้ำ เป็นหนุ่มสังคม สาวสังคมนะคะ ชอบ ชอบเข้าสังคม ชอบปาร์ตี้ เป็นคนที่ เอ่อ รักสวยรักงาม อืม แต่งตัวเก่ง มีเสน่ห์ และก็ชอบบริหารเสน่ห์ มีความเจ้าชู้ แต่ แต่ รักคนยาก อืม เจ้าชู้อาจจะเจ้าชู้ไปเรื่อย แต่ถ้าแบบจะรักใครจริงๆเนี่ยยาก เปิดใจยากนะคะ แต่ชอบอะ ชอบได้เยอะนะ <laughs> โอ้โห อันเนี้ยเป็น เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เรา เราต้องบอกว่าคนเนี้ยเจ้าชู้ เจ้าชู้เลยอะ เจ้าชู้แบบมากด้วย อืม ส่วนใหญ่เท่าที่เปิดไพ่มาจะมีแค่แบบว่า เอ่อ ลักษณะเหมือนค่อนข้างเจ้าชู้ หรือมีความเจ้าชู้นิดๆ อ่า หรือว่าเจ้าชู้เงียบอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยคือชัดเจนอะ เป็นคนที่แบบแพรวๆ อืม แล้วก็เสน่ห์แรงด้วย คุยเก่ง คุยสนุกนะคะ เป็นสายเปย์ เป็นแบบว่าหน้าใหญ่ใจโตอ่ะ เออ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ อืม แต่ว่าก็ในระดับหนึ่งนะ ถ้าคือเขาอ่ะจะคิดแล้วประมวลแล้วว่า สิ่งที่จ่ายไป สิ่งที่เปย์ออกไปอ่ะ มันคุ้มค่าไหม มันจะได้ผลลัพธ์อะไรตอบแทนมาที่คุ้มค่าหรือเปล่า เพราะถ้าไม่คุ้มค่าเขาก็ไม่ ไม่ยอมจ่ายเหมือนกัน อืม นะคะ อ่ะ เออ มีความเป็นคนขี้หึง ขี้หึง ขี้หวง อะไรที่เป็นของเขา ก็คือของเขา คือถ้าเขามีแฟน เขาจะไม่ชอบให้แฟนไป ไปเอ่อ สนุกสนานเฮฮาไปเจาะแจ๊ะกับคนอื่นจะไม่ชอบ มีความขี้หึง แฟนฉันก็คือแฟนฉัน แต่ว่าแฟนจะมาหึงเขา อย่ามาหึง เพราะฉันเป็นคนที่รักสนุก ฉันมีเพื่อนฝูงเยอะ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ เธออย่ามาทำเป็นหึง เธออย่ามางี่เง่า อย่างเงี้ย ไม่ได้ เออ เพราะฉันเป็นคนแบบนี้ เธอก็รู้ อืม <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น คือเขาหึงได้ แต่คนอื่นมาหึงเขาไม่ได้นะคะ ทีนี้ อ่ะ มาดูกันว่า ทำไมเขาถึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ถ้าดูจากลักษณะ เอ่อ พลังงานของคนคนนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่ว่าทำไมเขาถึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ ถ้าจะเจ้าชู้ขนาดนี้ นะดูซิ เขาคิดอะไรอยู่ ทำไมเขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายคะ อืม Lover Happy Squirrel ก็เขาจับปลาสองมือ แต่ถ้าเขามีสิบมือเขาก็จับสิบมือนะคะ <laughs> เข้าใจความหมายไหม คือเขากำลังแบบว่า เอ่อ จัดสรร จัดสรรเวลา อืม ไม่ได้มีคุณคนเดียวไง ก็พยายาม balance เวลาแบ่งเวลา ให้เท่าๆกัน ให้พอๆกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องให้เวลากับคนอื่นบ้าง ก็นั่นแหละนะคะ เป็นเรื่องของเวลา คือถ้าเขามีคุณคนเดียวเขาก็สามารถให้เวลาคุณได้เต็มที่ แต่นี่คือเขาไม่ได้มีคุณคนเดียว เขายังมีความแบบนะ เป็นนักรัก มีความโลเล มีความไม่แน่ใจ เนี่ย จับปลาสองมือ พยายาม balance พยายามที่จะแบบแบ่ง แบ่งให้ คือคุณก็จะรู้สึกว่า อ่ะ เดี๋ยวเขาก็มา ก็ ก็นั่นคือช่วงเวลาของคุณแล้วไง แล้วพอเขาหายไปก็คือมันเป็นช่วงเวลาของคนอื่นแล้วไง อย่างเงี้ย อืม เอ่อ ที่น่ากลัวที่สุด ที่น่ากลัวที่สุดคือเขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ อาจจะมีสามีหรือมีภรรยาของเขา อยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะเป็น อ่ะ อันนี้พูดกันตามตรงนะ คุณอาจจะเป็น เป็นกิ๊ก เป็นชู้ เป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะไม่ใช่ตัวจริงของเขาก็ได้ เออ เพราะฉะนั้น เขาถึงมามาหายหายนะคะ นะมันยุ่งเหยิง มันยุ่งเหยิง แล้วยิ่งถ้าใครมีปัญหา ถ้าใครทำตัวมีปัญหา เขาก็เดินหนี อ่า เขาก็เดินหนี เขาก็ ลอยตัว ถ้าสมมุติว่ารถไฟชนกัน เขาก็จะปล่อยให้รถไฟตีกัน แล้วเขาก็หนีเลย แล้วเขาก็ลอยตัว เขาก็ไปหารถไฟ ขบวนอื่น อย่างนี้ ไปเรื่อยๆ นะคะ <laughs> ฟังแล้วเหนื่อยแทนอะ เออ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเวลาเขาดีอะเขาดีมากๆ คนคนเนี้ย เขามีวิธีที่จะทำให้คุณหลงเสน่ห์ หรือทำให้คนอื่นๆหลงเสน่ห์เขา ตรงนี้เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมคุณถึงไปหลงรักเขา หรือทำไมคุณถึงไปชอบคนคนนี้ ทั้งๆที่แบบโอ้โห เจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่เหมือนกันนะ เออ เข้าใจอยู่เพราะว่า ลักษณะของเขาอะเวลาที่เขาจะทำให้ใครมาหลงรักเขาอะเขา เขาแพรวพราว เขามีวิธีการ เขาช่ำชอง เขาดูเป็นมือโปรเลยแหละ เขาหว่านเสน่ห์เก่ง บริหารเสน่ห์เก่งมากๆ แล้วเขาก็จะดีกับคนคนนั้นมากๆ สมมติเขามองคุณ เขาตั้งเป้าแหละ เขาจะทำให้คุณชอบเขาให้ได้ หรือเขาอยากได้คุณเงี้ย เขาจะมีวิธีการเข้าหาคุณที่แบบว่า คุณจะต้องหลงเสน่ห์เขาอะ เขาจะดีกับคุณมากๆ อืม ถ้าสมมุติเขาเป็นผู้หญิงนะ ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบ เซ็กซี่ขี้อ้อน อืม รู้จักแบบจังหวะไหนต้องอ้อน จังหวะ จังหวะไหนต้องยั่ว อย่างเงี้ย ถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาก็จะมีวิธีหว่านเสน่ห์ เอ่อ อาจจะดูแลคุณประดุจดั่งเจ้าหญิง หรือแบบ ช่วงแรกๆแบบคุยแบบโอ๊ยคุยถี่มากเลยคุยทุกวัน วันละยี่สิบห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง แต่คนนี้คุยไปแล้วยี่สิบห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย รายงานตัวตลอดเวลา อย่างเงี้ยเป็นต้น ทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย เขาชอบคุณมาก เขาต้องรักคุณมากแน่เลย ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ เป็นคนสำคัญเลยอะ แล้วคุณจะตกหลุมรักเขาง่ายๆ นะ เช้าถึงเย็นถึงมีของฟงของฝาก แบบสายปงสายเปย์ดูแลเอาใจใส่อย่างดี แต่บทจะหายก็หายเลยเหมือนกัน อืม เพราะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีคุณคนเดียว เขาก็ อาจจะต้องแบ่งเวลาให้กับคนอื่นๆบ้าง และทีนี้อย่างที่บอกถ้าใครมีปัญหา เขาหนีเลย หรือถ้าคุณแบบเริ่มงอแง คุณเริ่มมีปัญหา เขาก็จะ เงียบหายไป หนีปัญหา เออ สักพักผ่านไป ผ่านไปสักพักหนึ่ง อ่ะ กลับมาใหม่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่พูดเรื่องเก่า ไม่วกกลับมาเรื่องเก่า ไม่เคลียร์ อืม หรือถ้ากรณีที่ เอ่อ รถไฟชนกันอย่างที่บอกอ่ะ มีคนจับได้ อ่ะ แล้วก็ไปทะเลาะกัน ก็ทะเลาะกันเอาเองนะ ส่วนเขาลอยตัว เขาก็หนีไปเลย อืม เขาก็หนีไปเลย แล้วเขาก็ไปลันลากับคนอื่นต่อไปหาคนใหม่ที่สบายใจ ที่ไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้เป็นต้น อ่ะ แล้วเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณอ่ะขอดูหน่อยสิ กับคุณเนี่ยเขาคิดหรือรู้สึกยังไงคะ อืม เขารู้สึกว่าเหมือนเขาอยากเอาชนะ แบบว่าอยากได้ รู้สึกท้าทาย รู้สึกตื่นเต้น แต่พอได้แล้วก็คือ ก็คือได้ ก็ ก็โอเคแล้ว ก็ไม่มี ไม่มีความตื่นเต้นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าอยากให้คนนี้อยู่กับคุณนานๆ หรือเอาชนะเขา คุณก็จะต้องมีการเล่นตัวบ้าง แต่ถ้าคุณแบบว่า ตามเขาหรือว่าแบบมีความกังวล มีความน้อย ถ้าเขาหายไปแล้วคุณกังวลกระวายอย่างเงี้ย คุณติดกับเขาละ เขาจะไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับคุณอีกแล้ว นะคะ แต่ถ้าคุณก็แบบว่า เอ้า อยากไปก็ไป ฉันก็อยู่ของฉัน คุณไม่ตาม เขาจะรู้สึกว่าเขายังไม่สามารถพิชิตคุณได้ ยังมีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่ เขาจะยังวกยังวนกลับมาหาคุณ อืม รักบ้างไหมเนี่ย เขารักคุณบ้างไหม โอ้โห The Fool Wheel of Fortune อืม มันยังไม่ใช่ความรักนะ เขาแค่รู้สึกสนุก รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกท้าทาย แล้วก็อยากคุยกับคุณ มันเป็นอารมณ์แบบพุ่งพล่านนะคะ อืม อารมณ์ประมาณนั้น อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ